ไม่ฟรีเลย
ยำฟรีนะครับนี่ไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ
ครับไม่คิดเงินเพิ่มครับผม
ครับ
สูตรเด็ดนะครับ
สูตรเด็ดเลยนะน้ำจิ้มครับร้านนี้
หมูนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนารีหัวหมูพะโล้ยำรสเด็ดนะครับ พิกัดตลาดเคหะสุขสวัสดิ์ซอยสามสิบนะครับ
หรือบอกว่าเส้นทับกระดูกทับเส้น โอ้ยขอขอเชิญครับ เรามาลองดู
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
โอ้
ได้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 
ขายดีมากเลยนะฮะ
ครับผม ขายได้เรื่อยๆครับ
ครับผม เมื่อกี้คนหนึ่งรุมไปเลยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้คนลุมครับผม
ครับ
กลางเนาะ อันนี้เก้าสิบบาทป้า
<laughs>
ไม่หั่น
เสียงร้านข้างๆจะดังหน่อยนะครับ
ปวดท้ายทอยทาได้ไม่ได้
จ้า
จงไทยได้หรือใครบอกว่าแผลหลุดนะรถคว่ำมาเป็นแผลแผลเป็น ที่แผลยังไม่ตกสะเก็ดเป็นทาทาเลยทาเลยทา
เอาผักไหม ผักเอาไหม แยกเนาะ
สองสาม
ได้
มีหัวหมูมีลิ้นมี
ครั้ง สะเก็ดแผลมันก็จะแห้ง
อ่าหน้ากากนะครับ โอ้ลิ้นทางด้านนู้นนะครับ
ทาได้ถูมันปรับได้บำบัดได้เนี่ยดีมากเลย
ครับผม
ทาเลยทาถูเลย
ได้กินทุกส่วนป้า
มันก็จะ
ยำก็ได้ไม่ยำก็ได้นะ
กระดูก
จ้า
สมานเอ็นสมานเส้น
ครับผม
หรือใครบอกว่าที่ยืนดูน้ำมันกำลังจะเกิด
อันนี้ลิ้นหมูนะครับ
อันนี้ลิ้นหมู
ครับขีดละสามสิบบาทครับผม
ลิ้นขีดละสามสิบ
ขีดละสามสิบบาทจ้ะ
หมูเหรอครับ
หมูขีดละสามสิบบาทโลละสามร้อยครับ
โอ้ โลสามร้อย
นานีหัวหมูพะโล้จ้ะ
ครับ
เจ้าเดียวกับเปิดท้ายโลตัสพระรามสองนะครับ
อืมครับผม
ครับผมป้า
หมดนะให้ผมพูดก็ไม่จบแล้วครับ ผมว่า
ได้
ว่าไม่ได้นะ
ตรงนี้มาขายมาไหนบ้างฮะ
เอ่อมาขายวันพฤหัสกับวันอาทิตย์สองวันครับผม
พฤหัสกับวันอาทิตย์อืม
จ้าจ้ารวมห้าสิบบาท
ดีๆก็ขอเชิญนะครับทุกท่านเลย
ยำฟรีครับผม
โอ้ยำฟรี
ขีดละสามสิบบาท
ยำฟรีนะ
ยำให้ฟรีเลย
หรือคนขับรถหรือคนยกของหรืออะไรก็แล้วแต่
<laughs> เอาไหนป้าเลือกเลยจ้า
รู้สึกว่า
ผมไม่ได้รับคนละครึ่งครับ
ไม่ไม่มีคนละครึ่งครับร้านนี้
ครับไม่มีไม่มี
ครับ
แต่โอนได้ครับผม
สามารถโอนได้
สามสิบขายป่ะลูกพี่ สามสิบขายครับผมแต่ผมไม่ได้ให้ผักครับ
ไม่ยำไม่ยำ
อ่าแล้วเลยครับ
พอแล้วใช่ไหมเนี่ย
จ้าป้าโอเคเท่าไหร่ร้อย เก้าสิบบาท
ที่ร้านนี้น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยนะ ยำก็ได้ไม่ยำก็ได้
พี่น้องทุกคน นะจะเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงานคนยกของคนทำขับรถขับเรือแม่ค้าพ่อค้าโอ้โหลุกก็โอยนั่งก็โอยก็
ก็ มีหน้ากากนะครับ
เชิญครับวันนี้น้ำมันว่าน
เอออันนี้มันมีรูจมูกอ่ะ
ครับผมวันนี้ตรง
กระจาย
จมูก
จมูกจ้ะ
เนี่ยตัดตัดตัดยังไง
ขายดีครับตรงนี้
วันนี้พุทธคุณน้ำมันว่าน
มันจะได้ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบใช่ไหม
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะ
ไม่ถึงอ่ะผมให้ขีดหนึ่งเลยอ่ะ
สิ่งแรกที่ผมจะพูดถ้าใครบอกว่ามีโรค
อ่ะผมให้ขีดหนึ่งเลย
หั่นอีกแล้วหั่นอีกแล้ว
กระดูก
อ่ะ
บอกไม่ให้หั่นไง
ไม่หั่นไม่หั่น
กระดูกไปแล้ว
ให้สิบบาทก็มีเศษอยู่ดี
กระดูกไขข้อ เส้นยึดเส้นตึง
ชอบกินรูจมูกมัน
ขาไม่ค่อยดีเดินก็ก็แก๊ก
จ้า อร่อย
ที่แมวแล้วพอ
เชิญเลย
ครับ อันนี้นำไหม
ขอเรียนเชิญเลย
ไม่ยำนะคะ
ปวดกระเบนเหน็บ
ใช่
อันนี้หกสิบบาทจ้ะ
กระดูกสันหลัง
ครับ
นั่งก็โอยลุกก็โอย
ยังไงก็ต้องทอนให้ป้าสิบบาท
ได้
นี่ฮะพุทธคุณหลวงปู่ว่านกระจายเส้นขอเรียนเชิญนะลองถูลองทานิ้วล็อก
ครับ
นิ้วล็อกบางคนบอกว่านิ้วล็อกมันเป็นเพราะบางคนใช้นิ้วมือมากกับแม่บ้าน
ยำไปเลยนะครับ ครับผม
ก็หิ้วของมาก อย่างหนุ่มสาวนี่ก็เล่นโทรศัพท์มาก
ยำ
อันนี้
นิ้ว
ได้เลย
ยำนะครับ
คนเรามันมีเล็บ
ครับ
แล้วมันมีบอกเนี่ย ใช้นานๆปุ๊บ มันก็เสื่อมไปทางมันก็จะหลอกก็อัญเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยนะฮะที่เป็นแบบที่ผมพูดเดินมาทางนี้ พุทธคุณน้ำมันว่านกระจายเส้นของหลวงปู่ลองถูลองทา เอาเถอะถ้าเป็นหนักๆเนี่ยผมท้าไม่เกินสามครั้ง ผมจะทุเลาแต่ถ้าเป็นเบาๆเนี่ยครั้งสองครั้งก็หายแล้วแต่อย่าลืมนะ ที่มีลูกมีหลาน น้ำเป็นอะไรนะน้ำมันหนวกคาเฟ่อะเป็นน้ำมันหนวกเนี่ยเอาเถอะ น้ำมันว่าน
อันนี้ยำให้ฟรีเลยนะ
ยำฟรีนะครับ
ลองใส่สักน้ำมัน
ไม่ ไม่คิดเงิน
แล้ว
ครับ
เพิ่มเนาะ
ก็ลองปั่นดูสักสาม
ไม่คิดเงินเพิ่มครับผม
ครับ
ครั้งมันจะแห้งหายไปเลย
ยำให้เลย
เป็นริดสีดวงจมูกเอา
แก้มเราแก้มเบียร์กับข้าวเลยจ้ะ
ครับ
ผมทาน ปั่นสักสามครั้งเอาเหอะมันจะแห้งแล้วมันจะหดมันก็จะหายเหม็นคาวเหม็นเน่าเหม็นอะไรมันก็จะหายหมด
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่
หรือใครที่บอกว่าไขข้อไม่ดี
มาถึงสี่โมงครับผมขาย
นะไขข้อไม่ดี
ทุ่มหนึ่งก็ได้กลับแล้วครับ
กระตุกเนี่ยหัวเข่า
อ๋อสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มเนาะ
ครับผม
ก็ขายสองวัน
นิ้วมันเน่า
ครับผม
พฤหัสกับอาทิตย์
มันเลือนมาเหอะมาทามาถู
ใช่การที่สองวัน
ครับพฤหัสกับอาทิตย์
ดูใครอยากจะ
เอ่อมีทั้งหมดห้าสาขานะครับ
เอาไปใช้ ก็
ฮะ
มี
เชิญ
ห้าสาขาแล้วเหรอ
อ่ามีวัดพุทธบูชา
หรือใครมาทามาถูแม่ค้า
โอ้
ตลาด
พ่อค้า
เอ่อประชาอุทิศหกสิบเอ็ดนะครับ
ที่ยืนนานๆขาบวม
ครับ
ตลาดใหม่ทุ่งครุนะครับ
ขาบวม
ครับ
แล้วก็มีตลาด
บางคนมีเส้นเลือดขอด
เทียนทะเลยี่สิบหก
เป็นไงที่หก
ลองใช้ดูครับ
ครับผมตลาดเรือพระร่วงครับเทียนทะเลยี่สิบหก
น้ำมันว่านกระจายเส้น
ครับผม
ครับผมแล้วก็เปิดท้ายโลตัสพระรามสองครับ
พุทธคุณ ในนี้มีว่าว
อ่ามา
ทั้งหมดห้าที่
ห้าที่เนาะ
ครับผม
พูดทั้งหมด
ห้าห้าสาขา
ห้าสาขาครับ
เป็นญาติกันแล้วฮะหรือว่าเป็นไงฮะ
วันอะไรต่อมีอะไร
เป็นพี่น้องกันเลยครับ
นอนตายยางดู
พี่น้องกัน
ครับผม
จะดู
ขายแฟรนไชส์ไหมครับเนี่ย
เยอะไปหมด
อ่าแฟรนไชส์ก็รับครับผมตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังจะเปิดรับแฟรนไชส์
อย่าให้ผมพูด
โอ้ครับ
ครับ
มันไม่
เบอร์เบอร์อะไรนะที่ร้าน
อ่าศูนย์เก้าแปดสามหนึ่งสี่เก้าเก้าหกแปด
ศูนย์ ครับผม
ตอนนี้มีคนติดต่อมาสองคนแล้วนะ
ที่บอกว่าลุกมา
โอ้แฟรนไชส์
<laughs> ครับผม
รถล้มไป
ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะบอกพอจะบอกได้คร่าวๆได้ไหม
เอาเอาของ ไปไว้ที่บ้านเลยน้ำมันปูเนี่ย
หลักสองกันแล้วกันครับผม
หลักสอง
รถล้ม
สองสองหมื่นแล้ว
<laughs> สอง
กระดูก
ประมาณนี้
โอ้ประมาณสองหมื่นนะ
กระดูกแตกประสาทได้
ก็ไม่ไม่แพงนะครับมีสูตรให้พร้อมอะไรพร้อมน้ำจิ้มเนาะ
มีสูตรพร้อมวิธีวิธีการทำทุกขั้นตอนครับผม
บำบัดได้ หรือใครบอกว่าที่เป็น
ครับ
พร้อมสูตรเขียนสูตรให้เลย
ครับ
ครับผม
แต่ว่าไอ้หมูหมูนี่เราไงเราก็ไปรับที่ไหนมา หมูเนี่ย
อันนี้เขาเอาหัวสดมาส่ง
เอาหัวสดมาส่งเรา
เอาหัวสดมาส่งแล้วเราก็ต้องมาทำเองครับผม
ก็คือถ้าคนซื้อแฟรนไชส์ไปก็คือ สามารถรับหมูที่
ใช่มารับที่ผมได้เลยครับผม
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็
เอ่อร้านนารีหัวหมูพะโล้รับทำหัวหมูไหว้ด้วยนะครับ
ครับอ๋อ
ใครต้องการที่ต้องการอยากได้หัวหมูไหว้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรเลย
ก็ ได้เลยก็เสียเสียเย
ครับผม
ครับ
ครับป๋าครับผม
ไม่ต้องยำ
ครับผม เอ่อยานพระรามสองนี่ส่งฟรีเลยนะครับหัวหมูหัวหมูไหว้
ครับย่ามารับของส่งฟรีนะ
บอกมาวันนั้นพฤหัสไม่มา
มากลับบ้านนอกป๋า <laughs> ป๋าเท่าไหร่นะ
วันพฤหัส
ป๋าเท่าไหร่สี่สิบสี่สิบยำหรือไม่ยำ
ไม่ต้อง
ไม่ยำเนาะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็เชิญครับ สะเก็ดเงินก็เชิญครับหรือเป็นไฟลามทุ่งขยุ่มตีนหมา งูสวัสด์เชิญได้เลยอัญเชิญเลยครับเชิญมาทา
ผักไม่ต้องนะป๋า
โดนมีด
ชอบเพียว
ชอบไปเพียวผักไม่ต้อง
ว่าน้ำมันปู ทาแล้วแผลมันจะสมาน
ๆครับผมใครก็แวะ
ตอนนี้น้ำมันว่านกระจายเส้นหลานปู่ก็มีโอกาสมา
ได้นะครับ
มาให้รับใช้อีกแล้ว เดือนนึงเราจะเจอกันแค่ประมาณครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเอง ต้นเดือนกับกลางเดือน แต่ถ้าใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวก็ขอเชิญนะครับ
อันนี้น้ำจิ้มนะวันนี้
ขอเชิญ หลานปู่
สูตรเด็ดนะครับ
สูตรเด็ดเลยนะน้ำจิ้มครับ
นี่เลย
ร้านนี้เด็ด
ค้าชอบมาก
ถ้ามีอาการเจ็บกระดูกนะกระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ เด็ดทั้งหัวหมูเด็ดทั้งน้ำจิ้มเลยนะ เด็ดทุกอย่างครับ
ทำเองทุกอย่างครับสดใหม่ทุกวัน
เกี่ยวกับไขข้อ กระดูกเนี่ยผมก็แนะนำก็คือ
ครับ สดใหม่ทุกวัน
น้ำมันว่านร้อยแปดกระจายเส้นหลังปู่ แต่ถ้าพวกเป็นเอ็นนะเป็นเอ็นพวกเอ็น
ขายดีครับ หมดทุกวันครับผม
ครับ
เป็นจะพวกอะไรนิ้วตายนิ้วนิ้วตายขาตายอะไรเงี้ย
หมูลิ้นหมดก่อนเขาเลยครับรีบมาเลยนะ
หู
พวกเส้นเอ็น
หูต้องรีบมา
ครับ
เปรียบพูดพูดกันง่ายๆพวกเส้นเอ็นเนี่ย
ต่อมาหูกับลิ้นจะหมดก่อน <laughs> ต้องรีบมาซื้อจ้ะถ้ามามืดๆก็หมดแล้ว
เปรียบโบผมก็บอกว่าแค่หญ้าเอ็นยืดก็จบนะครับพุทธคุณน้ำมันว่านกระจายเส้นหญ้าเอ็น
ครับ วันนี้ลงกี่หัวครับพี่
วันนี้ทั้งหมด
ยืดนะ
สิบสิบสาม
คนที่ขับรถขับเรือขับลา
สิบสามหัว ครั้งที่แล้วมาก็สิบกว่าหัวเหมือนกันนะที่มาที่มาถ่ายครั้งที่แล้วนะ
รู้สึกว่าปวดหลังปวดเอวพวก
ที่ตรงนี้สิบสามแต่
ครับ
เอ็น
ว่าที่แฟนก็ประมาณเจ็ด
กระดูกสันหลังหรือ
เจ็ดหัว
ที่ที่
เอ็นร้อยไหวหรือ
ที่ทะเลยี่สิบหก
นะ
ครับ
ลงเจ็ด
กระเบนเหน็บ
โอ้วันนั้นก็
เจ็ดแปดหัว
หรือ
วันนี้วันนี้เกือบยี่สิบหัว
ยี่สิบยี่สิบหัว
ท้ายทอย
เกือบยี่สิบหัวเลยนะ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เกี่ยวกับเอ็นนะ หรือเป็นเล่นกีฬามาเส้นทุกเส้น
ไอตัวหน้ากากนี่ก็สามสิบเหมือนกันเหรอหรือว่า
เส้นเอ็นเราอักเสบบางทีกล้ามเนื้อ
ขีดละสามสิบเหมือนกันจ้ะ
อ๋อก็คือตอนนี้ปรับปรับราคาเป็นสามสิบบาทหมดเลย
อักเสบเส้นเอ็น
สามสิบบาทหมดเลย
ฉีก
โอ
ครับแต่ก่
อะไรเนี่ย
้
อนขีดละยี่สิบห้าหมูลิ้นขีดละสามสิบ
ใช่ใช่ใช่
ผมแนะนำ
ครับ
ตอนนี้ปรับขึ้นเพราะว่าหมูมันมีราคาแพง
ก็คือ เป็นหญ้าเอ็นยืดได้
ครับมันขึ้นนะเนาะ
ครับผม ครับผม
ราคามันขึ้นก็เลยปรับราคาขึ้นนะฮะ
อันนี้อันนี้เป็น
ทำไมปรับไม่ได้ของมันแพงครับช่วงนี้
สมุนไพรนะหญ้าเอ็นยืด
ครับของแพง
ต้องเข้าใจ
แต่ถ้าเกี่ยวกับกระดูกไขข้อหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็จะแนะนำก็
อันนี้เราหั่นรวมเลยนะครับ
ครับ
น้ำมันว่านกระจายเส้น
เพราะว่าราคาหมูเราหั่นรวม
โอ้
แต่ว่าหั่นไม่ไหวเท่าพี่แบมนะครับ
เชิญเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็พุทธคุณน้ำมันว่านกระจายเส้นหลวงปู่ก็มีโอกาสได้มา
<laughs> แบมหั่นไว
อีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาแค่ต้นเดือนกลางเดือนเดือนหนึ่งก็จะมาหนึ่งครั้งสองครั้ง
อย่าลืมสั่งหูหัวหมูไหว้นะครับใครต้องการนะครับ
ครับใครต้องการสั่งได้เลยนะ
ครับผม
ถ้ามีอาการปวดปวดไม่เมื่อยปวดร่างกายปวดกระเบนเหน็บ
ยามพระรามสองนี่ส่งฟรีเลยนะครับ
ครับ
กระดูกสันหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอเชิญนะครับ พุทธคุณน้ำมันว่านกระจายูเส้น
พี่แล้วผมเอาห หนึ่งอันแล้วก็ลิ้นหนึ่งอัน
ยาเอ็นยืดนะ
ได้ครับผม หูหนึ่งอันลิ้นหนึ่งอัน
ใช่ครับ
จัดไป
ถ้ามีอาการปวดหลังปวดเอวนะปวดกระดูกหรือพวกหมอนรองกระดูกหรืออะไรนะ เขาบอกว่า กระดูกทับเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็ผมจะแนะนำก็คือน้ำมันว่านกระจายเส้น
เดี๋ยวเอายำไปเลยดีกว่าครับพี่
ยำไปเลยเนาะ
เชิญเลยนะพี่
เอายำไปเลย
ยำแยกไป
ยำ ยำยำไปเลยครับ
ใครมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยร่างผมผมตอบไม่ได้ผมได้คนดู
ยำไปเลยเนาะ ยำไปเลย
คนที่มาทาน้ำมันว่านกระจายเส้นหรือยาเอ็นยืดผมถามเขาเลยว่ามันเป็นยังไง ถ้ามีอาการปวดหลังทาไปแล้วไม่เกินสองหรือสามนาทีขอเวลาน้ำมันว่านกระจายเส้นซึมเข้าไปในเนื้อในหนังในโพรงกระดูกในไขข้อในกล้ามเนื้อ
ป้าไหนจ๊ะ เลิกเลยจ้า
ในเอ็น
เลิกเลยเลิกเลย
แล้วนะถามดูว่ามันเป็นยังไง จากหนักๆก็จะทุเลาลงหรือไม่จากเบาๆมันก็จะหายก็เชิญนะครับ
นี่ครับมีแตงกวา มีหอมใหญ่แล้วก็
มี
ถ้าเป็น
นี่ครับ
หอมใหญ่มีตั้งโอ
อาการปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขา
ครับต้องโอ
แตงกวา
ครับ มีแตงกวา
ปวดกระเบนเหน็บกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกกระดูกทับซ่ามีอาการปวดหลังปวดเอว
สามอย่าง ครับ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ปวดแข้งปวดขาปวดกระเบนเหน็บกระดูกสันหลังก็ขอเชิญ
ร้อยห้าสิบ ครึ่งโล
ร้อยห้าสิบบาทป่ะ
ร้อยห้าสิบ
พอหนูทาน้ำมันว่านกระจายเส้น
ป้าเฮ้ยแต่ป้าไม่เคยปฏิเสธสักที
ถ้าเป็นเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะก็เชิญครับได้เอ็นยืด ส่วนมากหนุ่มๆสาวๆนี่จะเป็นพวกเส้นเอ็นมากกว่าไม่ยกของหนักดึงของยกของผิดลูก มันเป็นพวกเส้นเอ็น แต่ถ้าเป็นกระดูกนะถ้าเป็นกระดูกไขข้อจะดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็เป็นกระดูกคอถ้าเป็นกระดูกนะ ผมจะแนะนำให้
เลือกเลยนะจ๊ะ เอาไหนพี่เลือกก่อนเลยจ้า
ใช้น้ำมันว่านกระจายเส้น
ได้เลยจ้ะ
น้ำมันว่านร้อยแปดชนิดพวกกระดูก
หมดชิ้นหนึ่งแถมสองชิ้น นี่
นี่
ไขข้อ กระดูกหัวเข่ากระตุกข้อศอกหัวไหล่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือเป็นกระดูกสันหลัง
เก็บ
ก็ใช้น้ำมันว่านกระจายเส้นมันจะซึมเข้าไปในโพรงกระดูกในเนื้อในหนังในไขข้อ
กินละสามสิบบาททุกอย่างจ้ะพี่เลือกเลยจ้ะ
บางคนเป็นยาไขข้ออักเสบก็ใช้น้ำมันว่านกระจายเส้นได้ หรือใครบอกว่ายืนนานๆขามันบวม ขาบวมเส้นเลือดขอด ก็ผมแนะนำครับก็มาลองใช้ดูน้ำมันว่านกระจายเส้น หลานปู่ดูนะว่ามันเป็นยังไงเชิญนะครับขอเชิญนะครับทุกท่านเลย
ครับถูกแล้วครับ
ถูกแล้วเนาะ
ตั้งโอเริ่มถูกแล้วจ้ะ แต่ก่อนไม่ไหว
แพงนะครับเนี่ยอันเนี้ย
ครับแพง
แพงมากเลยแตงกวาโอ้
ครับโอ้แพงมาก
โลเท่าไหร่นะสามร้อย
โลโลละสามร้อยกว่า
เอาเนี่ยนะ
จ้ะเนื้อเนื้อเท่าไหร่ดี
ปวดขาปวดแขนปวดเมื่อยพูดไปก็เหมือนโม้นะ
สองขีดเนาะ จ้ะลิ้นเอาไหมลิ้น
โม้ นะครับพิสูจน์ด้วยตัวเองไอ้ร้านเนื้อมันตรงกับร้านยามันจริงหรือเปล่าไอ้โรคปวดขาปวดแขนเนี่ยน้ำมันร้อยแปดเนี่ยที่ร้านปู่เนี่ยมันดีจริงไหมก็ลองมาทาเอาเองปากพูดไม่ได้ประกาศเนี่ยแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยนะทุกคนนะครับที่บอกว่าปวดหลังลุกก็โอยนั่งก็โอยมาทา
เอาเนาะ สองขีด ลงฝั่งนู้นไม่ตรง
ยืนนานๆขาบวมขาแข็งไม่ดีเนี่ยบางคนบอกกระด้องกระแดกกระตุกไม่ดีหัวเข่าไม่ดีก็ทาดูลองมาถูมาทาดูไม่ไปเสียเงินอยู่แล้วเนี่ยนะทาแล้วก็ลองไปค้าขายดูเออมันดีไหมมันเบาไหมมันโล่งไหมถ้ามันโล่งมันเบาก็เอออยากไปใช้เออมันดีจริงๆว่ะนะ
อ่ะ เลยด้วยแถมอีก จ้า ยำหรือแยกปลา
จะซื้อไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่ก็เชิญนะหรือใครบอกว่าหมดแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนไม่ต้องกลัว นั่นน่ะดูแฮะข้างขวดข้างกล่องก็ผมมีเบอร์โทรศัพท์หมดเนี่ยก็โทรไปขอเนี่ยโทรไปหาท่านเนี่ยโทรไปหาเขานะจะสั่งขวดสองขวดก็มาส่งให้ถึงที่นะเก็บเงินปลายทาง
แถมด้วย แถมเกือบทุกคน
ก่อนที่พี่น้องนะที่เดินไปเดินมารู้สึกว่าปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว
ย่ออะไรเนี่ยมา
ไม่ได้เอากระติกน้ำมาเหรอวันเนี้ย กระติกน้ำไม่ได้มาเหรอ
มีอาการปวดหลังปวดเอวเชิญเลยนะครับวันนี้น้ำมันว่านกระจายเส้นหลานปู่มาแล้ว เดือนหนึ่งเราจะเจอกันประมาณ
อันนี้สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทนะครับ
แค่สองครั้งต้นเดือนกับกลางเดือนที่ผมพูดไว้ทุกครั้งไป
อืม
ยำเริ่มจากสี่สิบบาทนะ
ครับ
วัน
สองอย่าง
ใครปวดขาทาเลยแม่ปวดขาทาปวดแขนทาปวดหลังทาเลยดีไหมไม่รู้ทาแล้วถามตัวเองว่ามันเบาไหมล่ะ
ร้อยห้าสิบบาทจ้า แยกยำ ครับ
ถ้ามันเบาก็ถือว่าดีเพราะบางหนักก็เป็นเบาได้ก็ นะหนักๆนี่เบา แล้วก็อะไรนะเบาๆนี่หาย ถ้าดีก็บอกต่อกันไป สาธุหลวงพ่อ
อืม
นะวันนี้มาก็มีโอกาสมานะพี่น้อง
อันนี้โฮนะครับ
มีความมันนะ
ก็มา
ครับ
ถูทานน้ำมันว่านกระจายเส้นหลานปู่ได้
มันความหนา
ไม่ต้องกลัวผม ผมไม่ได้มาขาย ผมอยากให้ทาถ้าทาแล้วรู้สึกมันดีมันเบามันโล่งพี่ก็ไปใช้ต่อเนื่องก็ได้
ลิ้นครับ
เขาบอกว่าหายมันก็คือหายขาด มีอาการปวดปวดเมื่อยเมื่อยเชิญครับ เชิญเลยปวดขาปวดแขนเชิญเลยปวดหลังเชิญเลย
เออเลยครับ
ทาแล้วรู้สึกเบารู้สึกโล่งก็เชิญครับ อยากจะใช้ต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นใช้บางคนใช้สามวันรู้สึกเบาโล่ง เลิกใช้ อย่าไปเลิกใช้นะพี่นะ ถ้าเลิกใช้ไม่ได้นะต้องใช้ให้หายขาดบางคนเป็นเดือน บางคนเพิ่งเป็นยกของหนักเพิ่งเป็นหลังย่อกล้ามเนื้อฉีกนะกล้ามเนื้อฉีกนะ เอ็นอักเสบอย่างเงี้ยมา เรามาใช้น้ำมันว่านกระจายน้ำมันว่านกันน้ำมันว่านหลานปู่ร้อยแปดชนิดนะ เชิญเลยนะมีอาการปวดปวดเมื่อยเมื่อยเชิญเลยครับไม่ต้องอายกัน เราเจอกันวันนี้ก็เจอกันอีกทีไปเดือนหน้านะจะบอกให้ แต่บางคนใช้ดีแล้วกันเนี่ยโทรไป โทรศัพท์
หมูนะครับ
คนไหนใช้ดีแล้วก็
หูครับ
แกมเหล้าแกมเบียร์ครับผม
บอกกันต่อๆไป
แกมเหล้าแกมเบียร์ กับข้าวนะ
นะไม่มีอะไรมากกว่านี้เชื่อผมเถอะคือรักษาโรคโรคปวดหลังเราก็ต้องทาทุกวัน
กับข้าวก็อร่อยนะครับ
ทาให้มันต่อเนื่องทาให้มันหายขาดเพราะน้ำมันว่านจะขอเวลาหน่อยมันไม่ใช่น้ำมันวิเศษ
แยกนะป๋านะ แล้วเลยจ้า ขีดละสามสิบทุกอย่างเลยครับ ยำไม่ฟรีเลย
ที่ทาปุ๊บแล้วจะหายปั๊บ มันต้องทาครับเขาบอกว่าหนักก็เบาเบาก็หายเนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะครับถ้าน้ำมันลานเนื้อตรงกับลานยานี่แหละตรงกัน
แล้วเลยครับ ใบหมดยังพี่
คุณใช้ต่อเนื่องเลยครับให้มันหายขาด
หมูลิ้นลิ้นเหลือสองอัน ยำหรือไม่ยำ
เส้น
ไม่ยำ
ก็มาถูทาน้ำมันว่านกระจายเส้นหางปูได้เลย
อันนี้แบ่งได้ไหมพี่หรือไง แบ่งได้ครับผมลิ้นแบ่งครึ่งได้จ้ะ
อาการเจ็บเจ็บปวดปวดเนี่ยมันก็จะลดทุเลาลงมันก็จะโมงเย็นใช้สามโมงเย็นถึงหกโมงเย็น
ครับแบ่งได้ทุกอย่างจ้ะ ใบหมดแล้วครับ เพดานไม่มีแย่เพดานหมดแล้ว
สามชั่วโมงจบ
ลิ้นกับหมูอ่ะลิ้นกับหมูเออ
จะทำอย่างนั้นทานะพี่นะ
ได้เลย หกสิบหกสิบหกสิบ
ขอเชิญนะครับ ใครมีอาการปวดปวดเอวปวดแข้งปวดขาที่ผมพูด
แล้วเลยครับเลือกเลยจ้า
ปวดกระดูกข้างหลังเนี่ย
นี่สามร้อยนะได้จ้าเดี๋ยวทอนให้เหรียญห้านับได้ครับขาดเหลือไงว่าไม่ขาดอยู่แล้วทอนเท่าไหร่
หมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นอะไรของพี่น้องเนี่ยที่เป็นเนี่ยเดินมาทาเลย
หมูหมดแล้ว
ปวดขาก็เดินเข้ามาทาปวดแขนก็เดินมาทาไม่ต้องถามผมว่าดีไหมเพราะผมไม่ได้คนทาพี่น้องเป็นคนทาผม
เหลือลิ้นอยู่อันหนึ่งครับตอนนี้
แตงกวาไม่เอา
จะถามพี่น้องว่าดีไหม
ครับ
เปลี่ยนโรงเรียนใช่ไหมต้องท่อง
ถ้าปวดหลังแล้วคุณทาแล้วมันดีไหมปวดขามันดีไหมปวดแขนมันดีไหมปวดหลังปวดเอวปวดกระเบนเหน็บกระดูกข้างหลังหมอนรองกระดูกผมถามพูดตรงๆว่ามันดี
ชอบแต่แตงไทยหกสิบ ครับผมครับ ปีหน้าได้ข่าวดีนะนายกขึ้นค่าน้ำค่าไฟ
ไงครับหมูร้านนี้
พุทธคุณน้ำมันว่านมีจริงไหมขออย่างเดียวอย่าบีบ
อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ ครับ
ถ้าอยากรู้ว่าพุทธคุณมีจริงต้องทาเฉยๆ
ครับ หมดนะครับโอ้ธรรมชาติเกินหมดเลยนะครับร้านนี้
ทาเฉยๆก็รู้แล้วครับ
ครับ
ถ้าทาแล้วมันเบาเนี่ยมันหายนะนะมันมีจริง
ตอนนี้หูหมดแล้วครับตอนนี้ หูหมดแล้วเหลือแต่ลิ้นกับหน้ากากนะครับ
คุณโกหกใครเนี่ยก็ได้แต่คุณโกหกตัวคุณเองไม่ได้หรอกถ้าคุณใช้แล้วคุณดีคุณเบาคุณโล่งคุณก็บอกมัน
ครับ หมูอร่อยนะครับเคี้ยวเกบเกบเกบนะครับ
วันก็ไม่ดีเลยอยาก
มาเหอะเส้นเลือดขอดขอดเนี่ยผมท้าเลยมันมีคนมาลองกับผมตรงนี้หลองสองสามเจ้าแล้วเส้นเลือดขอดแล้วยุบให้เห็นด้วย
วันก็พอดีอยากกินนะครับ มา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 ซื้อบ่อยใช่ไหมฮะร้านนี้ บ่อยนะครับโอ้
เส้นเลือดขอดนี่ยุบให้เห็นเห็นแล้วหายจริง้
ครับ โอ ครับผม
ทาให้ต่อเนื่องให้มันหายขาดให้มันกระจายเส้นให้มันขับพังผืดให้
ครับขาประจำ
มาประจำเลยลูกค้าประจำนะ
มันขับไขมันในมันติดเกะกะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
คือของที่มันไม่ยังไม่จำเป็น
สวัสดีครับ
ครับ
เรียนเชิญนะครับหัวหมูพะโล้นะครับนารีหัวหมูพะโล้ที่ตลาดสุขสวัสดิ์สามแปดซอยวันนะครับผม
ครับ
ขายเฉพาะวันพฤหัสกับวันอาทิตย์
ครับ
นะครับผม ขายสามชั่วโมงครับหมดครับหมดกับทุกวันนะครับ
ทาไปเลย
หมดทุกวันนะครับ
ต้องรีบมานะครับผม
ครับ
ไม่ต้องถามว่าดีไหม
ไม่รีบไม่รีบมาเดี๋ยวหมดก่อนนะครับ
ครับครับ
ปวดขาทา
ครับผม
ถ้าไม่มาไม่รีบมาเดี๋ยวหมดก่อน
ขาปวดแขนทาแขน
ครับผมวันนี้
ครับ
ปวดหลังทาหลัง
ขอบคุณเสียเสียเอมากเลยนะครับผม
ในมือทา
ครับผม
ครับผมครับ
ได้หมด
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
เลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ทาหลังได้ทาต้น